สวัสดีครับ ชยพลช้างน้อยเมืองอุทัยครับ ช่วงนี้ต้นข้าวโพดระบาดครับ ก็ทำให้เราอดรนทนไม่ไหวครับผม พอเราอดทนรนไม่ไหว <laughs> อดทนรนไม่ไหวเราก็ต้องไปตัดไปหา ไปแบกกลับมาครับ ก็มันเป็นช่วงที่มันมีไร่ข้าวโพดหวานนะครับ เขาตัดแล้ว เราก็เอาต้น เขามีเศษต้นเศษฝักอะไรครับ อือหือ ด้วยความคิดถึงครับพี่สาม หลังจากที่วันก่อนไปตัดหญ้ากับพี่สามนู่นกองครับ แล้วนู่นกอง เป็นแพงโกล่าครับ หวังว่าอยากมาปลูก ปลูกบ้างกินบ้างครับ ยังไม่ทันเสร็จดี ก็มีคนให้ข้าวโพดอีก อะไรไปเอาข้าวโพด เนเปียก็ยังปลูกไม่เสร็จ เมื่อวานได้ลอง กินต้นข้าวโพดไปครึ่งวันตัวกลมเงี้ยครับ เอาย่ำเล่นบ้านหมด ไปที่ไร่ไม่มีเวลาถ่ายครับ ไปสองคนแค่นั้น เหนื่อย ก็เลยไม่ได้ถ่ายดู หนักกวงไปเอา มาดูคนป่วยหน่อยครับ คนป่วย <laughs> โดนอีแท็กบาด แต่ไปตัดหญ้าแพงโกล่ามาให้ม้า ให้ชยพล ให้ควายมาปลูกนะครับ ก็ไม่มีอะไรให้ดูเลยครับวันนี้ นอกจากบอกว่าไปตัดหญ้ามาครับ จะถ่ายให้ดูหน่อยนึงก่อนครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผม ก็เดี๋ยว <laughs> คลิปนี้ขออนุญาตพอแค่นี้ก่อนนะครับ ดูสักน้อยครับ ดีก็ไม่ได้ดูเนาะ วันๆนะครับผม สวัสดีครับ